หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะ หลังจากที่ดูดไขมันแล้วอะค่ะ จะมีโอกาสทำให้อ้วนขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ การดูดไขมันนะคะ ก็จะเป็นหัตถการที่ช่วยในการกำจัดไขมันส่วนเกินให้หายไปนะคะ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะค่อนข้างรวดเร็วและได้ผลค่อนข้างดีมาก ซึ่งผลการรักษาเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไปหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยภายหลังการรักษานะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการดูแลตัวเอง โดยการควบคุมการรับประทานอาหารที่เหมาะสม ควบคุมปริมาณแคลอรี่ และรวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งถ้าหากคนไข้ปฏิบัติตัวได้ การดูดไขมันก็ทำให้เราผอมได้อย่างถาวรค่ะ ค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือ หากเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีการรับประทานอาหารที่ขาดการควบคุม และไม่ออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่าง ก็ทำให้เราสามารถกลับมาอ้วนขึ้นอีกได้ภายหลังการดูดไขมันค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับ